ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูลยึดมั่นชุดเดิมคาดไลน์อัพหงเยือนรังผึ้ง อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลมีเรื่องให้กังวลอีกแล้วหลังดิโก้โชต้าพลาดซ้อมทำให้ต้องลุ้นว่าจะพร้อมช่วยหงแดงเยือนเบรนท์ฟอร์ดเกมลีกวันเสาร์ที่ 18 มกราคมนี้ได้หรือไม่เดอะเรดออกจากถิ่นซิตี้กราวด์ด้วยผลนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-1 เกมลีกกลางสัปดาห์นี้ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ลีกกลับมาเข้มข้นอีกครั้งเพราะอาร์เซนอลไล่บี้เหลือแค่ 4 คะแนนเท่านั้นแต่ปืนใหญ่แข่งมากกว่า 1 เกม สำหรับแมตช์เยือนถิ่น Gtech Community Stadium ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเพราะอาร์เนอร์แอนโคต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อเพิ่มระยะห่างจากอาร์เซนอลดังนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลจึงต้องมุ่งมั่นอย่างเต็มที่แต่ทัพเดอร์บี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะพวกเขามักทำได้ดีในสนามตัวเองล่าสุดแมนซิตี้ก็โดนทีเด็ดของพวกเขาในเกมเสมอ 2-2 มาแล้วกระนั้นหากมองจากสถิติในการเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลถือว่าโดดเด่นมากๆเมื่อเก็บได้ 24 คะแนนจาก 30 แต้มขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็ใช่ย่อยเพราะพวกเขามีสถิติเล่นเกมในบ้านได้ดีเป็นอันดับ 3 เมื่อเก็บได้ 23 แต้มดังนั้นในแมตช์นี้อาร์เนอร์ต้องพยายามจัดทัพชุดที่ดีที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะให้เกมนี้ให้ได้เพราะการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายๆและถ้าหากพลาดไม่สามารถคว้า 3 แต้มได้งานนี้บอกเลยว่าการลุ้นแชมป์ยิ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะอลิสซอน เบเกอร์ยังคงทำหน้าที่ได้ดีและลิเวอร์พูลยังคงต้องการความสามารถในการป้องกันประตูและการเปิดบอลที่รวดเร็วของพ่อหมีเพราะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้เลย กองหลังเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบิร์ตสันรองเทนทำผลงานได้ดีขึ้นในเกมกับฟอเรสต์แต่จังหวะการเล่นเกมรุกยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อย่างไรก็ตามโค้ชอาร์เนอร์ยังต้องการความยอดเยี่ยมในเรื่องการเปิดบอลและในแมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างมากในการสร้างความแตกต่างขณะที่ฝั่งซ้ายหลายคนมองว่าโรเบิร์ตสันฟอร์มตกไปเยอะและควรให้โอกาสคอสตาซิมิคาสลงสนามอย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์และการเล่นที่คงเส้นคงวาร็อบโบยังมีความสำคัญกับทีมสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กตอนนี้คงต้องไว้วางใจอิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์กิลฟันไดเท่านั้นเพราะโจโกเมสยังคงพักฟื้นร่างกายส่วนเจเดลคอนซ่าต้องสะสมประสบการณ์อีกสักพักใหญ่ๆกองกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกราเฟนแบกโดมินิกโซโบสไลสำหรับแผงมิดฟิลด์เชื่อว่ากุนซือชาวดัตช์ยังคงยึดมั่นใน3ประสานอย่างแมคอัลลิสเตอร์กราเฟนแบกและโซโบสไลเหมือนเดิมเพราะในเกมล่าสุดพวกเขาทำผลงานได้ดีแต่ขาดอย่างเดียวก็คือการมีส่วนช่วยทำประตูเท่านั้นด้วยพลังการขับเคลื่อนของพวกเขามีประโยชน์อย่างยิ่งอย่างไรก็ตามหากทีมต้องการเล่นโดยเน้นครองบอลและเจาะพื้นที่แคบมากกว่าการเติมเกมแบบดุดันก็มีโอกาสที่จะส่งเคอร์ติส โจนส์ลงสนามก็ได้ กองหน้าโคดี้กัคโป หลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในส่วนของเกมรุกแม้ว่าดาร์วิน นูนเญซจะพ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็ตาม แต่คงต้องนั่งสำรองไปก่อน ขณะที่โชต้าคงต้องลุ้นหนักเพราะยังไม่สามารถซ้อมกับทีมได้ ฉะนั้นตำแหน่งแนวรุกยังคงเป็นชุดเดิมที่เสมอกับฟอเรสต์โดยนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้ง 3 คนจะได้แก้ตัว หลังฟอร์มสะดุดหลายเกมนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2025 แต่แมตช์นี้ลิเวอร์พูลยังคงต้องการใช้ความคล่องแคล่วปราดเปรียวของ 3 ประสาน เนื่องจากเกมรับของผึ้งน้อยค่อนข้างเหนียวแน่น ฉะนั้นหงส์แดงต้องอาศัยความยอดเยี่ยมของพวกเขาในการเจาะเข้าไปทำลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังตอนนี้ทัพหงส์แดงโดนอาร์เซนอลไล่จี้ โดยลิเวอร์พูลตอนนี้คิดแค่เรื่องเกมที่ต้องพบกับเบรนท์ฟอร์ดนี้เท่านั้น สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ลีกฤดูกาลนี้กลับมาเข้มข้นอีกครั้งหลังทัพปืนใหญ่ทำแต้มไล่จี้เหลือ 4 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 เกมทำให้ตอนนี้หลายคนเริ่มคิดแล้วว่าลิเวอร์พูลอาจเจอแรงกดดันในการรักษาตำแหน่งจ่าฝูง หลังพวกเขาฟอร์มสะดุดเสมอ 2 เกมลีกล่าสุดนายใหญ่ชาวดัตช์เปิดใจในงานแถลงข่าวก่อนนำเดอะเรดเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์เกี่ยวกับเรื่องการลุ้นแชมป์ว่า ผมไม่รู้ว่าอาร์เซนอลเล่นช้ากว่าเรา ผมมองแต่คู่แข่งของเราเท่านั้น แน่นอนว่าลีกนี้มันยากกว่าที่ฮอลแลนด์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมคิดหลังจากเกมแรกในบ้านแพ้ฟอเรสต์ 0-1 เบรนท์ฟอร์ดสร้างโอกาสได้เยอะในเกมกับแมนซิตี้และผู้จัดการทีมของพวกเขาโธมัส แฟร้งค์ก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาทำงานร่วมกันมานาน ผมไม่ได้สนใจทีมอื่นไม่ว่าจะอาร์เซนอลหรือเชลซีหรือทีมไหนก็ตามผมไม่คิดว่าเราสุดยอดอย่างที่สื่อคาดคิดจากการดูตารางคะแนน เราพยายามที่จะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะและสตาฟออกมา ผู้เล่นเหล่านี้รู้ว่าฤดูกาลนี้มันยาวนานแค่ไหน และพวกเขาต้องทำให้ดีขนาดไหนถึงจะคว้าชัยชนะได้ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในทุกสัปดาห์โค้ชอาร์เนอร์ระบุ ขอข่มสล็อตเน้นหงปรับยิงประตูชัยท้ายเกมอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลกระตุ้นลูกทีมต้องพัฒนาในการยิงประตูชัยท้ายเกม เพราะที่ผ่านมามีโอกาสมากมายแต่ไม่สามารถทำได้ หงแดงพลาดท่าไม่ชนะ 3 เกมหลังรวมทุกรายการก่อนลงเตะกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ สล็อตกล่าวว่ามีไม่กี่ครั้งหรอกนะที่ตัวสำรองของเราต้องสร้างผลกระทบต่อเกมด้วยการยิงประตู สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เราทำได้ดีขึ้นคือการชนะท้ายเกมมีหลายนัดทั้งยูไนเต็ดฟูแล่มฟอเรสต์ที่เราสร้างโอกาสได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เราสร้างโอกาสทอง 3 หนกับฟอเรสต์และทีมใหญ่ๆเหล่านี้ ส่วนเกมที่เหลือนั้นหลังผ่านไป 75 นาทีเราเป็นทีมนำ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องให้ตัวสำรองลงไปยิง แต่ 3 จาก 4 เกมหลังนั้นเราไม่ใช่แบบนั้นเราสร้างโอกาสได้แต่เราไม่สามารถยิงประตูได้ หวังว่าเราไม่จำเป็นต้องทำมันบ่อยครั้ง แต่หากเราต้องทำบางทีเราต้องยิงประตูท้ายเกมให้ได้เมื่อเราสมควรที่จะชนะขณะเดียวกันโค้ชชาวดัตช์เชื่อว่าการคว้าชัยชนะในครึ่งฤดูกาลหลังจะยากลำบากมากขึ้นเซาแธมป์ตันสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบสูสีเมื่อวานนี้มันแสดงให้เห็นว่าลีกนี้ยากขนาดไหน และการเอาชนะเกมในครึ่งซีซั่นหลังมันยากยิ่งกว่าครึ่งซีซั่นแรก เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เก่งมากๆและแสดงออกมาให้เห็นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซิตี้เมื่อคืนวันอังคาร บีนี่แมนสปอร์ตรายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันในการแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลล่าสุดก่อนเกมในวันพรุ่งนี้ว่าทีมของเขาไม่น่าจะมีการเสริมทัพซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ผมบอกเสมอว่าเรามีความสุขมากกับทีมที่เรามีในตอนนี้และยังสามารถแข่งขันกับทีมที่ใช้เงินจำนวนมหาศาลได้ซึ่งเราพิสูจน์เรื่องนี้กันมาแล้วในครึ่งแรกของฤดูกาลที่ผ่านมานี้แม้จะมีผู้เล่นบางคนบาดเจ็บไปอย่างดิโก้โชต้าแต่เราก็จะมีผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาทดแทนได้เช่นกันแน่นอนว่าเรามีความกังวลเล็กน้อยกับอาการบาดเจ็บแต่ที่นี่เราเองก็มีนักเตะที่มีคุณภาพที่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ทดแทนคนที่ไม่อยู่ในตำแหน่งนั้นๆได้ อาร์เนอร์อัปเดตแข้งสำคัญเจ็บ อาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าดิเอโก้โชต้าต้องทดสอบความฟิตก่อนเกมพบเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้และเขาห่วงเรื่องการเสียประตูของทีมในช่วงหลัง โชต้าลงมาโขกประตูเซฟแต้มในเกมบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าเขามีปัญหาสภาพความฟิตอีกแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญของเราพวกเราต้องรอดูกันในวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมหรือเปล่าโค้ชชาวดัตช์เผยเขาไม่ได้ลงซ้อมในสนามเขารู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยระหว่างลงเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นาน 30 นาที เขาบ่นเรื่องนี้หลังจบเกมนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ซ้อมเมื่อวานนี้เราต้องรอดูกันในวันพรุ่งนี้หงแดงเก็บคลีนชีทได้คนเดียวจาก 7 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกซึ่งสล็อตบอกว่าเขาเริ่มกังวล มันไม่ใช่ว่าห่วงแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเพราะนี่คือจุดแข็งของเราตอนเริ่มต้นฤดูกาลหากผมมองไปยังจำนวนโอกาสที่เราเสียไปตลอด 7 เกมที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้มองมันต่างจากเกมอื่นเลยนะสิ่งเดียวที่แตกต่างก็คือฟอเรสต์ได้ยิงหนเดียวแล้วพวกเขาก็ทำประตูได้มันไม่ใช่เรื่องปกติแมนยูเต็ดมีโอกาส 3 หนแล้วยิงได้ 2 ประตูตอนที่เราแพ้สเปอร์พวกเขายิงประตูตอนท้ายซึ่งเราเสียบอลไป อัปเดตตลาดนักเตะ 18 มกราคม 2568 วอลเกอร์จบซบมิลาน เชลซีล่าสตาร์ดอร์ทมุนด์ คายวอลเกอร์ดูแล้วน่าจะกลายเป็นอดีตแข้งแมนซิตี้ในเร็ววันนี้แต่ในขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้าก็กำลังจะได้ตัวโอมามามุชเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าควีชาควาลัสเคเลียปีกดาวดังทีมชาติจอร์เจียจากนาโปลีด้วยราคา 70 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 Official ฟาว FL วบวกคว้าอันเดรสคอปโอเซนปีกทีมชาติเดนมาร์กจากคาบูสด้วยราคา 14 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถปิดดีลคว้าตัวโอมามามุสกองหน้าฟอร์มร้อนชาวอียิปต์ได้สำเร็จเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจะต้องจ่ายเงินค่าตัวนักเตะให้แอตแทกแฟรงก์เฟิร์ตจำนวน 75 ล้านยูโรบวกโบนัสที่อาจเกิดขึ้นตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโรข่าวจากฟอเรียนแพทเทนเบิร์ก ขณะที่มามุสจะได้รับค่าเหนื่อยจากเรือใบสีฟ้าหลังหักภาษีราว 10 ล้านยูโรต่อปีซึ่งเดิมทีกับแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าตัวรับอยู่ปีละ 2 ล้านยูโรข่าวจากฟอเรียนแพทเทนเบิร์กเอวิส บาซานวิดเอเย่นของเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวดังอาเบไลป์ซิกรวมถึงมาโคโลเซอร์เฮดโค้ชของไลป์ซิกต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเชสโกจะไม่ย้ายไปไหนในเดือนนี้หลังนักเตะมีข่าวเกี่ยวโยงกับอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโจเบลลิงแฮมกองกลางคนเก่งซันเดอร์แลนด์ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของจูดเบลลิงแฮมแข้งสตาร์ดังเรอัลมาดริดแต่แมวดำไม่อยากขายดาวเตะวัย 19 ปีให้ใครจนกว่าจะจบฤดูกาลข่าวจากทีมทอล์ก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้